นี่นะคะบ่อปลาของเราเราเลี้ยงปลานะคะ ก็จะเลี้ยงปลาหางนกยูงนะคะ แล้วก็มีสระบัวแล้วก็ดินเหนียวใส่ นี่ปัญหาของเราก็คือ น้ำเริ่มเป็นตะไคร่น้ำแล้วก็สกปรกนะคะทำให้เราต้องมาเสียเวลาล้างบ่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่เราเลี้ยง เจ้าปลาทองนะคะ แล้วก็ปลาหางนกยูงนะคะ แล้วก็บ่อนี้เราจะทำเป็นน้ำวนนะคะ คือดูดน้ำขึ้นไปแล้วตกลงมาเหมือนน้ำตกนะคะ แต่ปัญหาที่พบก็ เหมือนบ่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเริ่มมีตะกอนนะคะ เริ่มมีตะไคร่น้ำสีเขียวๆเกาะ แล้วก็น้ำก็สกปรกด้วยนะคะทำให้เราต้องเสียเวลามาล้าง
ตอนนี้เราได้ตัวช่วยแล้วนะคะ
บ่อยๆนะคะ
ที่จะทำให้บ่อปลาของเราสะอาดนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปลาน้ำผึ้งนะคะ เขาจะกินสาหร่ายเก่งมากๆนะคะ จะกินสาหร่ายกินพวกตะไคร่น้ำนะคะ ที่อยู่ ในน้ำที่เป็นตัวเขียวๆที่ทำให้อ่างปลาเราสกปรกนะคะ จะเคลื่อนไหวเร็วแล้วก็จะกินเก่งมากนะคะ ส่วนตัวช่วยตัวที่2นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือปลาซักเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ จะกินพวกสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะกินเก่งเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็จะชอบขุดคุ้ยตาม ซอกดอกบัวหรือต้นไม้ที่เราปลูกในอ่างปลานะคะ ตอนนี้ผ่านไปได้1สัปดาห์แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราปล่อย ปลาซักเกอร์นะคะ กับปลาน้ำผึ้งลงไปแล้วนะคะ บ่อปลาของเราเริ่มสะอาดขึ้นนะคะ สังเกตจากด้านข้างๆของบ่อนะคะ เราจะเห็นว่า ตะไคร่น้ำ เริ่มลด ปริมาณน้อยลงนะคะน้ำเริ่มใสขึ้นนะคะ ตรงนี้เราใส่ปลาน้ำผึ้งไป2ตัวนะคะ แล้วก็ซักเกอร์ไปตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง เราจะมองไม่เห็นตัวของเขานะคะ เพราะเขาจะชอบอยู่ใต้ ดอกบัวนะคะ ซึ่งเขากินเก่งมากเห็นไหมคะ นี่แค่สัปดาห์เดียวนะคะ ตะไคร่หายไปเกือบ 50% เลยค่ะ เราจะไม่ค่อยมองเห็นปลาน้ำผึ้งเท่าไหร่นะคะเห็นแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้2ตัวนะคะ ซึ่ง ตอนนี้น้ำใสมากค่ะ เห็นตัวปลาเลยนะคะ ใสกว่าตอนแรกนะคะ ตอนแรกนี่คือน้ำเขียวอือเลยนะคะ เป็นตะไคร่น้ำเต็มเลยค่ะ สำหรับปลาน้ำผึ้งก็ ไม่แพงนะคะ นี่ซื้อมาตัวละ10บาทนะคะ ส่วนปลาซักเกอร์ซื้อมาตัวละ15บาทนะคะ ก็เอามาปล่อยดูนะคะ สระน้ำบ่อน้ำสะอาดเลยค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ